สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทอมแล้วก็พี่นัทด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ๆทั้งสองค่ะ ซื้อรถกับทางพี่ตุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมากครับ เปิดเผยทุกอย่างไม่มีปิดบังครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
เปิดเผยในที่นี้คือ
อ๋อไม่ไม่ใช่เรื่องนอกครับ เรื่องเฉพาะข้อมูลด้านด้านรถ
<laughs>
ให้ข้อมูลครบถ้วนค่ะ
ครับ
ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอเคมากครับ สุดยอดทุกอย่างครับ เตรียมพร้อมมาให้ครบทุกสิ่งจริงครับผม
<laughs> ทำไมถึงเลือกใช้เป็นในรุ่น STORMTRACK คะ
อ่าคือแฟนก็ต้องใช้ด้วยครับ ก็มันมีส่วนหลาย ๆ ส่วนที่ผู้หญิงเขาต้องการใช้อย่างเกี่ยวกับเรื่องของการถอยจอดอัตโนมัติ หรือของเรื่องของการใช้ Adaptive ซึ่งมันสามารถที่จะควบคุมให้อยู่ในเลนได้ ดึงกลับได้ ก็เป็นความปลอดภัยที่ที่เราควรจะต้องมีอะครับ
ใช้ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ก็ทั้งคู่ครับ
ถ้างั้นก็ต้องถามอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมถึงเลือกใช้ฟอร์ด
อ่าไม่กัก option ให้ครบทุกสิ่งในสิ่งที่ควรจะต้องมีนะครับ
มั่นใจ
อ่าเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะครับ เราคิดว่าตัวนี้ได้คุ้มกว่าครับผม
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดมากครับ ตั้งแต่ก้าวเท้าเดินเข้าศูนย์มาพบนี่ก็ดูแลตั้งแต่ก้าวก้าวเท้าเข้ามาเลยครับผม
นะครับบริการต่อดูแลดูแลต่อเนื่องมีอะไรก็อัปเดตความคืบหน้าก็คือประทับใจที่เหมือนกับแบบเอ๊ะเราเป็นลูกค้าขาจร
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็แบบแนะนำอย่างดีช่วยเหลือทุกอย่างเราถามอะไรก็ก็ตอบตรงไปตรงมาให้ข้อมูลแบบครบถ้วน
ก็
อธิบายขั้นตอนเพราะว่าออกรถมาหลายศูนย์ก็ไม่ไม่มีใครที่อธิบายขั้นตอนแบบอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่มีไม่มีการมาต้อนรับมาอะไรอย่างนี้ก็ก็ประทับใจศูนย์พระรามห้าค่ะ
ก็สม concept ครับที่ดูแลเหมือนครอบครัวยินดีมากครับ
อยากให้ทางพี่ทอมค่ะ เป็นตัวแทนของครอบครัวฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมกับทางอาจารย์ตุ้ยนิดนึง
ครับก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็ confirm นะครับว่าการบริการทั้งก่อนการขายหลังการขายโอเคมากครับให้ข้อมูลครบถ้วนทุกสิ่งอย่างในทั้งเอ่อข้อมูลในเรื่องของการออกรถนะครับการวางเงินดาวน์คุณต้องการดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนกี่ปีให้ข้อมูลได้ครบถ้วนมากครับ
ค่ะ
ตามความต้องการ
<laughs> ต้องต้องต้องถามว่าตามความต้องการของคุณพี่ผู้หญิงใช่ไหมคะ
อ่า
ทั้ง
ทั้งคู่ครับทั้งคู่
ทั้งคู่
<laughs> โอเคค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้ที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ แล้ววันนี้หัวหน้าทีมมาเอง อาจารย์มาเอง อาจารย์ก็ต้องบอกลูกค้า ขอบคุณลูกค้านิดนึงค่ะ
ครับผม ก็รถคันนี้นะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับขับขี่อย่างสนุกนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนก็สบายนะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะครับ
ครับผม
อ่า
ขอบคุณคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครั บ
ค่ะ